สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนสวยเติบนะครับ มื้อนี้พากันมาหาคนจิโปมครับพี่น้อง มากับพานเสนะครับผม ขอบคุณครับผมพานเสกำลังให้น้ำครับ มื้อนี้พาพานเสมาหาคนจิโปมนะครับ หาเลาะน้ำมื้อนี้แหละครับ แต่ว่าแดดแท้เลยล่ะครับมื้อนี้ จักสิกลในจักฮู้แล้วครับจักสิมานแล้วครับผม <laughs> ฮ้อนกันเอาหุ่มตัวเนาะพี่น้อง
โอ้แต่ว่าแดดครับครับ
แต่ว่าแดดครับพี่น้องมื้อนี้
ผม
เสร็จจากภารกิจแล้วครับผมเมื่อวานก่อนนี่ก็ลกมันนะครับลกมันแล้วนะครับ
ที่เดียดเด็กเก้าพันมุกมันนี่
หาแนวมาอยู่ไปกินชลบุรีนะครับผม หาคนกีโปมนะครับผม นี่ครับผม พานเสนะครับ โสดครับ เนี่ยพานเสครับผม รับรองว่าใหญ่ยาวครับพี่น้อง
แม่ยังขี้ปม
แขน
เสียมเสียมเสียม
เสียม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 ใหญ่
เสียมยาวเสียมยาว
ใหญ่ยาวพี่น้อง
เสียม
พูดอะไรโอ้เสียมมาเสียนะครับผม ใหญ่ยาวนะครับไปไปพี่น้องมันนี่ มันสีแดดคักกว่านี้เนาะครับหาคนจิ อืม
แง่เลยปะ
นุ่มเสยองเหรอครับ โอ้ เลิกคักพี่น้องก้นหันหูหนึ่ง
เด็ก
มึงมึงพี่น้อง
แง่ดิเบิ่งแง่ดิ
เอาเอานุ่มเสยองเหรอ
แง่ปะ
แง่แง่มึงกัง
แง่ออกปะ
บอกแล้วเนาะ
แง่เลย
แน่นฝงดองเนาะ
มาโอ้มาดู นี่มาแง่ดู
แอบบักเลิกเลยครับพี่น้อง เป็นไงถึงแล้วครับผมอัน โอ้ เสรีมาแล้วครับ
นี่ตัวหนึ่ง
นี่ครับผมกีโปมนะครับ
ไอ้โปมโปมปีกแล้วตัวเมีย
กีโปมเป็นโตงสิแหละครับ
ตัวเมีย
แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกันนะครับกีโปม
เอินจีรอบ่ หาเงิน
หาลางคนก็เอิ้น กิ้งกุ้ง
เอ๊ะ
ภาคเหนือเอิ้นกิ้งกุ้ง
อย่างเดียวจะกิ้งกุ้งบ่รู้เรื่องแล้วโอ้โหอยากคือกัน
บ้านเขาซักเอิ้นกีโปมนะครับ
มันต้องเอาเอินจีโปมเนาะ
หาเอิ้นบ้านนั้นเอิ้นก็เอิ้นกีดีดกีรอไปเด้
บ้านเฮาเอิ้น
ไปครับผมหามังหูไหมครับ
โปม
หาอยากแน่ยังน้อยหรอกฝนมาท่านลงนะครับนี่ผมได้ตัวหนึงนะครับ หูก็เลิกเลิกพี่น้อง เลิกบักคักเด้ ไป หาเนี่ยไปอยู่ไปกินนะครับเลิกก็โกนน้ำเอาจนได้ละมื้อนี้ นี่ครับผม หอยจีโปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
อืมคนจีโปม
กล้วยกุจูดนี่นะครับ เพิ่งผมสิโกนนะครับผมเอาเส กว่าหาหูก่อนนะพี่น้อง นั่นเห็นหูแล้วเขาก็โกนไปนะครับหูหน่อย มีปีกบ่น้อยเนาะตัวนี้
บ่กี่โลน เป็นกี่โลนมั้งเนี่ย
เออคือเลิกแท้
โอ้ยลมบ่หูก่อนแล้วเลือบ่เลิกก็ได้
ได้กินบ่น้อพี่น้องมื้อนี้
คนตองหูลมบ่หูแล้วครับเอ้ย
นั่นนี่ ก็สองหูอยู่
แดดก็แดดครับ
มีพันท่านไก่หอดด้วยเหรอ โอ้ย
คนญี่ปุ่น
หัวเหลี่ยมแม่ๆด้วยไก่พุ่น
มาคนญี่ปุ่นยำแรงครับเอ้ย
เอาคือตัวน้อยแท้
มันมีปีกเต้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หวานเจี๊ยบตัวนี้
ตัวไหนยีโปมมั้งเนอะ
นี่ครับผมโอ
มันมันเป็นยีโปมครับตัวนี้ครับมันเป็นจีโหลนครับนี่เขาเอิ้นจีโหลน
้ นี่
เขาเอิ้นจีโหลนตัวนี้
ท่านมีปีกอยู่ครับผม สองตัวแล้วครับ ไปมาหูไหมโอ้ นี่ครับกล้วยหนึ่งครับผมกล้วยญี่ปุ่นนะครับ กินเนาะพี่น้อง นะเห็นไหม
เอ้าถึงแล้วบ่
ถึงแล้ววะ
มีตื่นแต่ว่า
ถึงแล้วถึงแล้ว อันนี้นี่
มันเป็นตมบ่ทางใต้
ผม ปีกไป โอ้เป็นปีกครับพี่น้องตัวนี้
มันคนละหมองกับหมองหันเนาะ
นี่ครับมีตายา
หมองหันมันเป็นยา
นี่ครับผม
ตัวกีโปม
ตัวจีปุ่มนะครับ
อันนี้เขาเอิ้นกีโปมตัวมูมูมีอันเขาเอิ้น
พี่หลง
จีโหลน <laughs>
ได้สามตัว
เอาสามแล้วบ่
สามแล้ว
อ๋อนี่สอง
<laughs>
ตากล้องเนาะครับแต่ที่มันแหละครับตากล้อง
ไปแล้วถังมันนุ่มเสีย
ลมหูแล้วครับเอ้ย
นุ่มหมูหรอปะนะ แดดประคักเด้อครับพี่น้องมัน
เดี๋ยว
บักเลิกเลยล่ะ
เลิกเรากดถึงมาเดียว
มันเลี้ยงเนาะ
อยากเร็วเดียว
มันนี่ครับ โอ้นุ่มเสียเด็ดซีเลยเว้ย ตีตื่นมาทอกันแล้วครับผม
กวนอยู่ดอกครับเอ้ย
ชุดเจ็ดปัด ชุดเจ็ดปัดไปเลย
กดเดี๋ยวนั้นดิโอน
ถึงแล้วสิ
นี่ละ นี่
แม่งแน่นอนแต่ว่า
โอน ตัวว่าใหญ่หรอครับอีปุ่ม
หัวเหลี่ยมภาพวะ
อีปุ่มหลอด
จิปมหลอดไป
ปุ่มหลอดครับ
ไป หาคนไหม หาหูไหมครับผม
เป็นว่าที่รอของแมนครับใหญ่ก็ที่รอจังน้อย
อืม คุณนายเซ จับอีกแล้วครับผม จับทีทีเลยครับ
เลิก
กลางแดดครับผม
เลิกเลิกแดดเลิก
เลือกกระน้ำเอาจนได้นะครับ
น้ำผมอะไรครับ
<laughs> หลายตัวเติบเลยครับผม นี่ดิ ห้าหกตัวแล้วครับ นั่งเศร้าเมียก่อน ท่านถึงอยู่
น้ำหนีฮะ
ไอ้ย้องไว้ คุณครับผมกดมาตะพูนพี่น้อง เลิกครับว่าครับผมปวดเลยกดญี่ปุ่นนี่ครับมันเนี่ย
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึง
มันกดสั่งนี่ครับปูน่ะ ป๊า ดนั่นครับผมตัวญี่ปุ่นอ่ะ
ปีทั้งดอง
ปีดังๆนี่เลย
นี่โอ้มีมีปีเลยนาดูซ้ำ
ปีครับผม กดในเทละสองหัวเขาหุ่มนะครับ
เศร้าเหรอครับไว้ครับ
งัดไป
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
หันหูนึงไง ครับผม น้อง จับเอาเชสามตัวสิ ตานไว้
ลึก
ไม่บุญกับบันจ้ะวะ
เอาละหน่อย ใส่ข้าวเดียวทำไม ฟังเพียงเนาะมันในล้มไปเลยดิ
คุณครับผมท่านถึงนี่นะครับผมบุญอ่ะ ไปไหน
ประมาณ
ไปไหนไปไหน
ประมาณเม็ดหนึ่งครับ เห็นแล้ว
มีปานคนสั่งครับ
เม็ดหนึ่งไม่เกิน
มันไม่ได้กินมาง่ายเด้อครับ คุณนะ
เม็ดตัวถือกันดิติตัวละอันติ ถือกันตัวอะไรวะสอง สองบาท
สองบาทกูมาขายเล็ก
ก็ขายในขายแล้ว
เลิกกว่าคนนี้ไหม อุ้ยเหรอ
ผมนะครับผมนะครับ
ป๊าบักเลิกนี่ครับคุณนะ
ครับ
คุณนะ นี่ครับผม มึงเหมือน ตัวแม่มันจะเป็นดากสวดสวดนะครับ มันเป็นดากโต้นนะ อีกวิธีเรียบๆนะครับผมจีปม
แสดงว่าคนท่านมาคนเกิดก่อน
อืม
คือเป็น
อ่าเทรี่เต็มของแล้วครับพี่น้อง คุณครับ เทรี่เต็มของแล้วครับผมไม่ไม่
ใหม่
ครับผมเทรี่ ทางเอาทางเอานี่ นี่พี่น้อง จีโปมครับ นี่ยองครับผม ยับไป
ลึกครับว่า
สีเก่งถูกปะใช้ของ
อืม เอา
โอ้โตไงเลยครับผม
<laughs>
มีมาเสียได้เต็มพุงเต็มของเหรอ ครับผม ปุ่ม นะครับ อีโปมครับผมอีโปม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้ว แล้ว
โปรมนะครับโปรม โตไงนี่ครับ เนาะ เห็นไหม จิโป่งครับ
ต้องงั้นบ่แม่นดอก
นี่เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง
นี่ครับ
หมดกัดเอาไปหมดแดง
อยากมา
จิโป่มนะครับ ตัวที่ได้แต่ละตัวแม่ อุ้ย
ตากล้องคือตาไม่เห็นครับ เป็นยังไงตากล้อง ครับตัวญี่ปุ่น ใหญ่เลย เลิกแล้วครับ
เอ๊ะ ไม่เห็นว่า
ได้แล้วครับพี่น้อง
ไอ้
ได้หาแล้วครับ
เอ๊ะหาให้พอเนี่ย
สงสัยคนไหนดีครับ หาไว้อย่างนี้
ขากล่องตั้งไว้อยู่ครับ
นี่ว่าเห็นบ่ ตากล้องก็เริ่มฟังแล้วครับเอ้ย ไล่แล้วครับเอาเงินหงแล้วว่า
นี่
สงสัยดิมันเจียงแล้วมั้ง
มาครับ พี่ตูนกินแล้ว
หัวเล็ด งกยัง
หัวกระกัว เอ๊ะ กินแหละนะครับ <laughs> ว่าเดี๋ยวไปกินแล้วครับผมคุณ เห็นว่า โป่งครับผม โอ้แดดร้อนครับครับพี่น้องเลย ตัวสีได้แต่ละตัว เสือเหลืองพี่น้องเห็นป่ะนี่ เสือเหลืองครับผม เสือเหลือง เสือเหลืองครับผมอีกเสือเหลือง เออ หยับ เบา พื้นพร้อม เฮ้ยหลายที่ยังหนีชลบุรี อยากดิ เขาต้องทาตอนของเขาแล้วเขาต่อไก่ตัวเนาะ
แม่นโอ้มันอันนี้ก็ดังหลายดิเหรอเขากินเนี่ยดังครับ
ทาต่อไก่
หลาย กีฬาก็จับกันอันนั้นเด้อ
ครับมันบอกผิดกฎครับผม
บ่ได้ต่อย
ผลงานคนจิโปมเนาะครับ พอได้ไป ปนอยู่ครับผมโอ้ของนมเสได้บักหลายเลยครับผม ปุ่นอ่ะ โอ้ไม่ใช่ตัวใหญ่ครับ หลายๆเติบอยู่ครับพี่น้องโอ้แดด
แอบตาปู
เลิกก็เลิกคู่กีโปมครับพี่น้อง เก็บปลาแข็งไปกินน้ำนะครับ
ฝนฝน
ผมมานะ
ฝนกับเลิกแล้ว
แวะมานานะครับโอ้ปลาเข่าพี่น้อง ไปครับผมคลิปหน้าไปบานไหมครับผม คลิปนี้มากดจิโปมนะครับ พูละของครับผม อ่า กับนุ่มเสนะครับ มื้อแรกจะไปชั้นต่อครับผม ติดตามรับชมบ้างนะครับผมคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คือว่าหวานคืออยู่แต่เนาะ
บ๊ายบาย